นักรบตาปีศาจ เป็นละครแนวแอ็คชั่นดราม่า สร้างจากบทประพันธ์ของคุณศานต์ ศรุติ บทโทรทัศน์โดยคุณวรพันธ์ รวี สร้างโดยบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นจำกัด ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่องเจ็ด เรื่องย่อนักรบตาปีศาจ ที่ประเทศไทยเกิดการลักพาตัวดารา นางงาม นางแบบนายแบบ และหนุ่มสาวหน้าตาดี อายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบห้า ปี หายตัวลึกลับอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผู้หญิงสาวๆสวยๆ จนตื่นตระหนกกันทั่วไป ตำรวจพยายามตามสืบหาตัวคนร้าย แต่ยังไม่ได้ข้อมูลมากพอ ในช่วงเวลาเดียวกัน ในกรมทหารแห่งหนึ่ง มีการประชุมสัมมนาลับ ในโครงการระดับชาติ ชื่อ การสัมมนาลับตามข้อตกลงระหว่างไทยฝรั่งเศส เพื่อพัฒนาสมรรถภาพของกองทัพ และประสิทธิภาพของอาวุธที่ใช้สู้รบในภูมิประเทศแถบเอเชีย การประชุมครั้งนี้ มีนายทหารผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคและยุทธวิธีมาร่วมประชุมหลายนาย รวมทั้งพันตรีอัคคีและพันตรีบันดาล เพื่อนสนิทมีโอกาสเข้าร่วมสัมมนาครั้งนี้ โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากฝรั่งเศสมาร่วมประชุมด้วย นอกจากอาวุธอื่นๆแล้ว ยังมีอาวุธลับชื่อ Evil Eyes หรือตาปีศาจ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ค้นคว้าประดิษฐ์ขึ้น เพื่อใช้ค้นหาฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าจะอยู่ในภูมิประเทศใด ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน มีหลักการทำงานโดยอาศัยอุณหภูมิความร้อนของร่างกายที่เปล่งออกมา จะปรากฏภาพบนจอเครื่องรับ มีทั้งขนาดใหญ่ที่ใช้ในกองทัพ และมีขนาดเล็กที่ใช้ในหน่วยจู่โจม ที่สำคัญสามารถใช้แทนดวงตามนุษย์ได้ โดยผ่าตัดเชื่อมกับระบบการมองเห็นของมนุษย์ แม้ไม่สามารถมองเห็นภาพเป็นภาพสีได้เหมือนคนปกติ แต่อุปกรณ์พิเศษที่เชื่อมกับระบบประสาท การมองเห็นทำให้สามารถแปลภาพออกมา และสมองรับรู้ได้ว่าเป็นภาพอะไร นอกจากนี้มีเซลล์พิเศษที่สะสมแสงอินฟราเรด แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานที่มีอำนาจการทำลายล้างศัตรูที่ตรวจพบได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงมาก ซึ่งเป็นผลงานของพันโทด็อกเตอร์ยัง เขามีความตั้งใจที่ประดิษฐ์ดวงตาวิทยาศาสตร์นี้ขึ้นมา เพื่อผ่าตัดให้ทหารที่ตาบอดจากการสู้รบ เพื่อชดเชยการสูญเสียการมองเห็น และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการสู้รบอีกด้วย อุปกรณ์นี้ใช้สารสังเคราะห์พิเศษ พี พี เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งทดสอบแล้วว่าไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ การมาสัมมนาที่กรุงเทพครั้งนี้ พันโทด็อกเตอร์ยัง และพันโทเดโก ได้นำอุปกรณ์ต้นแบบมาสาธิตด้วย ขาดแต่ตาปีศาจ ชุดที่ประดิษฐ์สำหรับคนนั้นยังไม่สามารถนำมาสาธิตได้ เนื่องจากอุปกรณ์นี้ต้องใช้กับผู้ที่ตาบอดใหม่ๆ เส้นประสาทไม่บอบช้ำ จึงจะได้ผลเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งยังหาคนที่มีคุณสมบัติพร้อมไม่ได้ อัคคีสนใจมาก ถึงขนาดขอเป็นอาสาสมัครในการทดลองครั้งนี้ แต่ด็อกเตอร์ยังส์และพลโทพิชัย ผู้บังคับบัญชาของเขาไม่เห็นด้วย เมื่อการสัมมนาสิ้นสุดลง อัคคีเดินคุยกับบันดาลเรื่อง Evil Eyes อีกสักครู่หนึ่ง ก่อนแยกไปออกกำลังกายที่โรงยิมในหน่วย เขาชอบออกกำลังกายมาก ต้องทำทุกวัน ทั้งเพื่อสุขภาพและความคล่องแคล่วในการทำงาน อัคคีเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ แต่มีโครงสร้างกล้ามเนื้อสวยงาม ซึ่งเป็นผลมาจากการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง อัคคีแต่งงานแล้วกับวิชุดา เธอกำลังตั้งครรภ์ ซึ่งเป็นลูกคนแรกของทั้งคู่ ลูกที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตครอบครัว อบอุ่นสมบูรณ์มากขึ้น อัคคีทั้งรักและทนุถนอมวิชุดามาก เย็นวันนั้น เขาพาภรรยาออกไปรับประทานอาหารเย็น และแวะซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง หนุ่มสาวทั้งคู่เหมาะสมกันอย่างยิ่ง อัคคีหล่อและเท่ ขณะที่วิชุดาสวยสะดุดตา ทั้งคู่ไม่รู้ว่ามีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งเฝ้ามอง และสะกดรอยตลอดทาง อัคคีไม่ได้ระวังตัวมากนัก เพราะอยู่ในเมืองหลวงไม่ใช่พื้นที่การรบ อีกประการหนึ่ง เขามัวระวังวิชุดาไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ จึงไม่สังเกตอะไร พลบค่ำพอดีเมื่อทั้งสองเดินออกมาจากห้างถึงลานจอดรถ จู่ๆชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นตรงเข้าจับทั้งอัคคีและวิชุดาขึ้นรถตู้ที่สตาร์ทรออยู่ เสียงร้องอย่างตกใจของวิชุดาทำให้ชายหนุ่มแทบคลั่ง เขาเจ็บใจที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ต้องปล่อยให้พวกมันจับมัดอย่างน่าสมเพช ระหว่างทางพวกมันคุยกันถึงอัคคีและวิชุดาว่าเป็นผลงานที่ดีมาก ทั้งคู่เป็นหนุ่มหล่อสาวสวยที่สมบูรณ์แบบ น่าจะเป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่ดี และเลขาน่าจะพอใจในผลงานครั้งนี้ อัคคีพยายามหาทางหนี ทั้งที่ดูจะยากเต็มที เขาห่วงวิชุดากับลูกเหลือเกิน ระหว่างทาง พวกมันมองวิชุดาอย่างพอใจ การที่เธอท้องทำให้พวกมันหื่นกามมากขึ้น อัคคีแค้นใจจนแทบกระอัก เมื่อพวกมันหยุดรถข้างทางและฉุดเธอลงจากรถ บริเวณนั้นเปลี่ยวมืด เสียงร้องขอความเมตตาของภรรยาและเสียงเฮฮาของพวกมันทำให้อัคคีอยากจะฆ่าพวกมันให้หมด แต่เขาทำได้เพียงดิ้นขลุกขลักอยู่ในรถเท่านั้น เวลาผ่านไปนานเหมือนชั่วกัปกัลป์ในความคิดของเขา กว่าพวกมันจะพาวิชุดากลับขึ้นมา สภาพของเธอเหมือนตุ๊กตาที่โดนฉีกทึ้ง เธอผวาเข้ามากอดเขาร้องไห้ ใจของเขายิ่งโมโหพลุ่งพล่าน คิดเพียงว่าอยากจะฆ่าพวกมันให้หมด เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ รถตู้จอด พวกมันพาอัคคีและวิชุดาไปที่ห้องโถงในอาคารหลังหนึ่ง ชายร่างเล็กคนหนึ่งเดินเข้ามา พร้อมชายฉกรรจ์กลุ่มใหญ่ เสียงพวกมันเรียกว่าท่านเลขา อย่างพินอบพิเทา เขาเดินมาดูอัคคีและวิชุดาอย่างพอใจ เมื่อรู้ว่าวิชุดาท้อง เลขาสั่งกำจัดทันที อัคคีแทบคลั่ง เมื่อชายกลุ่มที่จับเขามา กรูเข้าจับวิชุดาล็อกแขนล็อกคอ มีดคมกริบ ปาดคอเธอสิ้นใจต่อหน้าต่อตา ส่วนอัคคี เลขา สั่งให้ดับสปอตไลท์ขวาในคืนนี้ และข้างซ้ายในวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มถูกลากไปขังไว้ในห้องที่ถูกกั้นลูกกรงไว้เป็นแถวราวห้องขัง เขาสังเกตว่ามีคนถูกขังไว้ห้องละคนทุกห้อง ทั้งหมดล้วนเป็นหนุ่มสาวหน้าตาดีทั้งสิ้น ระหว่างถูกขัง อัคคีเศร้าใจกับชะตากรรมของวิชุดา ขณะเดียวกันเขาก็เริ่มสงสัยว่าพวกมันจับคนเหล่านี้มาทำไม กลางดึกคืนนั้น อัคคีถูกพาตัวไปที่ตึกนั้นอีกครั้ง พวกมันลากเขาไปที่ห้องห้องหนึ่ง เหมือนห้องผ่าตัดในโรงพยาบาลสนาม ชายหนุ่มหนาวเยือก เมื่อเดาได้ว่างานที่เลขาสั่งให้ดับสปอตไลท์ขวานั้นคือ การควักลูกตาเขานั่นเอง อัคคีพยายามสู้ แต่พวกมันมีมากกว่า เขาจึงโดนจับมัดไว้ที่เตียงผ่าตัด และถูกวางยาหมดสติไป เวลาผ่านไป อัคคีรู้สึกตัวอีกครั้ง พร้อมกับความเจ็บปวดที่ตาขวา เขายกมือขึ้นจับก็พบกับผ้าก๊อซชุ่มเลือดที่ปิดตาอยู่ แค้นใจที่สุด เขาเริ่มวางแผนหนีทันที เขาไม่ยอมให้พวกมันมาควักตาซ้ายเขาไปอีกแน่ ชายหนุ่มแกล้งทำเป็นหมดสติ หมดเรี่ยวแรงเหมือนคนป่วยหนัก จนพวกมันต้องรีบมาดูแล เพราะกลัวสินค้าคุณภาพอย่างเขาจะตาย ทุกอย่างเป็นไปตามแผน อัคคีหนีออกไปจากสถานกักกันนั้น ในสภาพที่บอบช้ำเต็มที เขากลับไปที่กรมทหาร และไปที่บ้านของบันดาลทันที บันดาลพาเขาไปส่งโรงพยาบาลในหน่วย เขาคิดหาทางช่วยเพื่อนเรื่องตาปีศาจผุดเข้ามาในสมอง เขารีบติดต่อพลโทพิชัยให้มาเยี่ยมอัคคี และเสนอเรื่องการผ่าตัดใส่ตาปีศาจให้ อัคคีเต็มใจอย่างยิ่ง พันโทด็อกเตอร์ยังส์และพันโทเดอะโกลถูกตามตัวมาเพื่อดำเนินการผ่าตัดให้ชายหนุ่ม การผ่าตัดใช้เวลานานแต่สำเร็จเรียบร้อย อัคคีต้องพักฟื้นอีกหลายสัปดาห์ จึงจะเริ่มหัดใช้ตาปีศาจ พิชัยถามเขาถึงสาเหตุที่ต้องสูญเสียดวงตา แต่อัคคีไม่บอกอะไรมากไปกว่า เขาประสบอุบัติเหตุ ระหว่างที่เขาพักฟื้น บันดาลให้ประกายดาวลูกสาววัยรุ่นคอยส่งอาหารให้ เธอเป็นเด็กสาวที่สวยมาก และเป็นหลานสาวที่น่ารักของอัคคีเสมอมา ชายหนุ่มพยายามฝึกการใช้ตาปีศาจทุกวัน ในใจร้อนรุ่มกับการออกไปตามแก้แค้นเลขากับลูกน้องวิปริต ที่ฆ่าภรรยากับลูก และทำให้เขาต้องเป็นอย่างนี้ เวลาผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ ข่าวประกายดาวหายตัวลึกลับทำให้อัคคีเป็นห่วงมาก เขาเดาได้ว่าต้องเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับที่จับเขานั่นเอง ชายหนุ่มอ่านหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับ แต่ไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติม ความโกรธแค้นอัดแน่นจนแทบคลั่ง อัคคีรู้สึกปวดที่ตาขวา แสงบางๆสีแดง พุ่งออกจากตา เผาหนังสือพิมพ์ตรงหน้าเป็นรูกลวง ชายหนุ่มทิ้งหนังสือพิมพ์อย่างตกใจ รีบดับไฟก่อนจะเผาบ้านพักให้วอดไปทั้งหลัง คำอธิบายของพันโทด็อกเตอร์ยังส์ ผุดขึ้นมาในสมองทันที อานุภาพของมันร้ายแรง เขาจะใช้ตาปีศาจนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด ข่าวของประกายดาวทำให้อัคคีร้อนใจมาก เขาต้องช่วยเธอให้ได้ ชายหนุ่มไปหาพันตรีสมุทรเพื่อนสนิทที่ลพบุรี เพื่อหาอาวุธเหมาะมือ มันต้องมีอานุภาพร้ายแรง เพื่อจัดการพวกมันให้สิ้นซาก เมื่ออัคคีได้ของที่ต้องการ จึงย้อนกลับมากรุงเทพอีกครั้ง ดึกมากแล้ว เมื่อเขามาถึงมีนบุรี เขาคลำทางไปจนพบสถานกักกันนรก ได้ตาปีศาจช่วยให้เขามองเห็นความเป็นไปในนั้น รู้ว่าศัตรูอยู่ไหน อัคคีจึงจัดการพวกมันตายทุกคน รวมทั้งเลขาใจเหี้ยมนั่นด้วย เขาย้อนกลับเข้าไปค้นในตึกที่ทำการของพวกมัน ปล่อยคนที่ถูกขังทั้งหมด หลายคนต้องสูญเสียดวงตาเหมือนกับเขา อัคคีรีบเข้าไปค้นเอกสารจนพบว่า มีรายการส่งสินค้าให้คลินิกศัลยกรรมสยุมพร ชายหนุ่มได้ข้อมูลที่ต้องการแล้ว จึงระเบิดทำลายตึกนั้นทั้งหมด สองสามวันต่อมา อัคคีแฝงตัวเป็นคนไข้ ขอรับการผ่าตัดเปลี่ยนดวงตา โดยเขาระบุว่าต้องเป็นหมอสยุมพรเท่านั้น อัคคีได้พบหมอสยุมพรตามต้องการ เธอไม่ใช่คนสวย และดุจนไม่น่าจะเป็นหมอเก่งๆเลย เธอพูดอย่างภูมิใจว่า เธอสามารถหาดวงตาของคนจริงๆ มาเปลี่ยนให้เขาได้ เมื่ออัคคีทำท่างง เธอจึงอธิบายต่อว่า วิทยาการทางการแพทย์ล้ำหน้าไปมาก จนเปลี่ยนอวัยวะได้ทุกส่วน โดยใช้อวัยวะของคนจริงๆ สยุมพรบอกว่า ได้มาจากคนที่บริจาค และส่วนหนึ่งมาจากคนที่เต็มใจขายให้ อัคคีรู้ทันทีว่ามาจากคนที่พวกมันจับมาต่างหาก ความแค้นทำให้เขาจับตัวหมอสยุมพร เพื่อถามหาแหล่งส่งอวัยวะเหล่านั้น แต่ลูกน้องของสยุมพรมีมากเกินไป อัคคีหนีไปได้ แต่หมอสยุมพรก็หลุดมือเช่นกัน ระหว่างทางกลับที่พัก เขารู้สึกตัวว่าถูกเด็กหนุ่มคนหนึ่งสะกดรอย จึงดักรอและจับตัวได้ เขาดึงหมวกที่สวมคลุมหน้าออก ก็ต้องแปลกใจที่เห็นสาวสวยผมสั้นในตาสวยแทน เธอปฏิเสธเรื่องการสะกดรอย แถมยังบอกว่าถ้าเขาไม่ปล่อยเธอ เธอจะโวยวายว่าโดนเขาทำอนาจาร อัคคีไม่อยากมีปัญหากับตำรวจ งานของเขาเป็นความลับ และสำคัญเกินกว่าจะเสี่ยงกับเรื่องพวกนี้ คืนนั้น อัคคีย้อนมาที่คลินิกสยุมพรอีกครั้ง สำรวจที่นั่นด้วยตาปีศาจ เขาพบว่ามีการวางกำลังคนหนาแน่นมากกว่าคลินิกทั่วไป เขาพบตู้โลหะใบใหญ่ถูกเก็บอย่างดี อัคคีสงสัยว่าจะเป็นตู้เก็บอวัยวะสดๆที่ถูกตัดมา เขาแฝงตัวเข้าไปในตึก ค่อยๆเก็บพวกมันทีละคน จนเหลือคนสุดท้ายที่เฝ้าตู้ เขาบังคับถามจนรู้ว่าใครเอาตู้มาส่ง และจะส่งในวันไหน อัคคีปิดปากยามคนสุดท้าย แล้วพยายามเปิดตู้แต่ไม่สำเร็จ ชายหนุ่มจัดการวางระเบิด จนอาคารคลินิกหมอสยุมพรพังราบในเวลาเพียงไม่กี่นาที ขณะที่อัคคีกำลังหนี โดยเดินปะปนไปกับผู้คนที่มามุงดู รถเก๋งสีแดงเพลิงขับมาประชิด กระจกหน้าต่างเปิดออก เสียงใสๆบอกให้เขาขึ้นรถมากับเธอ ก่อนจะหนีไม่ทัน อัคคีจำได้ทันทีว่า เป็นสาวสวยคนที่สะกดรอยตามเขานั่นเอง เขายอมไปกับเธอ เพราะอยากรู้เหมือนกันว่าเธอเป็นใคร หญิงสาวขับรถอย่างคล่องแคล่ว พาเขาไปที่ริมสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง เธอจอดรถและหันมาบอกเขาว่า เธออยากร่วมงานด้วย อัคคีปฏิเสธไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น แต่เมื่อเธอเรียกเขาว่าผู้พันอัคคี แถมยังบอกอีกว่า เขาต้องสูญเสียภรรยากับลูกไปเมื่อไม่นานมานี้ อัคคีลังเล เธอจึงบอกอีกว่า เธอรู้ว่าเขาระเบิดคลินิกหมอสยุมพร ถ้าเขาไม่ยอมให้เธอร่วมงาน เธอจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจ และอาจรายงานกับผู้บังคับบัญชาของเขาอีกด้วย อัคคีจึงจำยอม ชายหนุ่มหงุดหงิดเมื่อเธอไม่ยอมบอกข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง นอกจากบอกว่าชื่อวิชชุดา และเป็นอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติเหรียญทอง อัคคีหันขวับอย่างไม่พอใจ เมื่อเธอบอกว่าเธอชื่อวิชชุดา เหมือนกับภรรยาของเขา แต่หญิงสาวพูดอย่างอ่อนโยนว่า เธอชื่อนี้จริงๆ ไม่ได้มีเจตนาจะเปลี่ยนชื่อ ให้เหมือนภรรยาเขาเลยสักนิด อัคคีนัดพบเธอในคืนต่อมา โดยย้ำให้แต่งตัวสวยๆ อัคคีมาตามเวลานัดพบว่าวิชชุดามารออยู่ก่อนแล้ว เธอแต่งตัวสวยน่ารักราวกับเป็นคนละคนกับสาวทอมบอยคนเมื่อวาน งานชิ้นแรกของทั้งคู่คือ หาคนคุมตัวสินค้าในตู้โลหะ มาส่งให้หมอสยุมพร และเส้นทางการขนส่งของข้อมูลที่ได้ จากพระเอกลิเก ลูกค้าที่กลายมาเป็นลูกน้องสยุมพร ทำให้อัคคีและวิชุดาพูดไม่ออก พวกมันค้าขายอวัยวะสดๆของคนจริงๆ ทั้งสองคนตั้งใจสืบหาตัวการใหญ่ให้ได้ แล้วจะทำลายให้หมด อัคคีและวิชุดาทำงานร่วมกันด้วยดี ชายหนุ่มใช้ตาปีศาจได้ชำนาญมากขึ้น มองเห็นได้ในความมืด และมองทะลุกำแพงได้ราวมีตาเอ็กซเรย์ เพราะคลื่นความร้อนจากอุณหภูมิร่างกาย อัคคีสามารถควบคุมพลังงานอินฟราเรดได้ตามต้องการ เหล่าร้ายหลายคนต้องตาย เพราะโดนพลังงานอินฟราเรดนี้ รวมทั้งหมอสยุมพรด้วย วิชชุดาสงสัยมากว่าทำไมอัคคีจึงมองเห็นอะไร และคาดการณ์ได้ราวมีตาทิพย์ และมีเรื่องความสามารถพิเศษแปลกๆหลายอย่าง ที่เธอเคยถามแต่ไม่ได้คำตอบ ในขณะที่อัคคีและวิชชุดาออกล่าพวกเหล่าร้าย ทั้งคู่ก็ถูกตามล่าเช่นกัน คนที่รับเคราะห์คือแม่กับน้องสาวของวิชชุดา ที่ถูกพวกมันฆ่าตายอย่างทารุณ การสูญเสียบุคคลที่รักในครอบครัว ทำให้วิชชุดาเข้าใจดีว่า อัคคีเจ็บแค้นเพียงใด อัคคีก็เข้าใจความรู้สึกของวิชชุดาเช่นกัน ทั้งสองคนทำงานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาด้วยกัน สูญเสียคล้ายๆกัน ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอัคคีและวิชชุดาเปลี่ยนไป จากเพื่อนร่วมงานมาเป็นคนรัก เมื่อบ้านถูกระเบิดทิ้ง วิชชุดาถูกตามฆ่า จนอัคคีต้องพาตัวเธอมาอยู่ด้วยกันที่บ้านในกรมทหาร เพื่อคุ้มครองดูแลเธอได้เต็มที่ เขาไม่ยอมสูญเสียเธอไป เหมือนอดีตภรรยาอีกแล้ว ทั้งคู่ขยายผลการสืบสวนต่อไปจนรู้ว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องโหดเหี้ยมพวกนี้คือหมอชูเกียรติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรน้ำเอก โดยมีหมออรุณเป็นเลขาใหญ่ เป็นหัวหน้าสายส่งสินค้า ระหว่างตามหาตัวการใหญ่ทั้งสองคน อัคคีถูกสั่งให้ไปพบพันโทด็อกเตอร์ยังส์เพื่อทดสอบและประเมินผลตาปีศาจ ที่นั่นอัคคีแปลกใจที่พบเด็กไทยอายุประมาณ สองถึงสาม ขวบ ทั้งหญิงและชาย หน้าตาน่ารัก เป็นลูกบุญธรรมของครอบครัวเพื่อนหมอยังส์หลายคน เด็กเหล่านั้นน่ารักเหมือนลูกครึ่ง เฉลียวฉลาด ที่น่าสงสัยคือ หน้าตาคล้ายๆกันทั้งที่ไม่ใช่พี่น้อง อัคคีค่อยๆสอบถามจนรู้ว่า เด็กเหล่านี้รับมาจากโรงพยาบาลเพชรน้ำเอก โดยมีที่มาคล้ายกันคือ พ่อแม่มีปัญหาเลี้ยงไม่ได้ อัคคีเล่าให้วิชุดาฟังเรื่องเด็กๆ เขาเข้าใจว่าขบวนการนี้ลักพาตัวเด็กส่งขายต่างประเทศ หญิงสาวรับปากจะตรวจสอบให้ ทว่าข้อมูลเด็กหายไม่สอดคล้องกับเรื่องที่อัคคีสืบได้อีกทางหนึ่ง ไม่นานนัก อัคคีถูกส่งตัวไปช่วยงานปราบปรามกองโจรที่ตะเข็บชายแดนไทยมาเลเซีย ที่นั่นเขาได้พบพันโทด็อกเตอร์ยัง อีกครั้ง พร้อมกับนักรบตาปีศาจชาวมาเลเซียอีกสามคน ซึ่งยังไม่สามารถใช้การได้อย่างชำนาญ ทำให้พวกเขาเสียชีวิต ที่น่าเสียดายคือ ด็อกเตอร์ยังก็เสียชีวิตด้วย อัคคีจับหัวหน้าขบวนการที่นั่นได้ จึงรู้ข้อมูลที่น่าตกใจมากขึ้นว่า พวกคนร้ายไม่ได้ลักพาตัวเด็ก แต่ผลิตเองและเพาะเลี้ยงในฟาร์ม ส่งขายทั่วโลก ข้อมูลต่างๆโยงไปที่หมอชูเกียรติ หมออรุณ และพรทิพา น้องสาวของหมอชูเกียรติ เมื่อกลับมาจากมาเลเซีย อัคคีจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ กองทัพจึงตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษเฉพาะกิจขึ้นเพื่อกวาดล้างขบวนการนี้ ส่วนประกายดาวลูกสาวบันดาล รอดจากการถูกเฉือนอวัยวะ เพราะเธอมีคุณสมบัติในการเป็นแม่พันธุ์ที่ดี หมอชูเกียรติจะทำเด็กหลอดแก้ว โดยใช้ไข่จากแม่พันธุ์ที่ดี แล้วไปผสมกับเชื้อจากพ่อพันธุ์ ซึ่งก็คือชายหนุ่มหน้าตาดี บุคลิกดี ที่จับมาแล้วนำตัวอ่อนที่ได้ไปฝังไว้ในท้องผู้หญิงอีกคน ที่สุขภาพแข็งแรง เพื่อให้ตัวอ่อนเจริญเติบโตได้ดี จนกระทั่งเด็กคลอด จึงถูกส่งไปเลี้ยงในฟาร์มก่อนส่งขาย อัคคีกับวิชุดาและทีมเฉพาะกิจ ต้องทำงานเสี่ยงอันตรายอย่างทุ่มเท จึงจัดการหมออรุณกับพรทิพาได้ ส่วนชูเกียรตินั้น ประกายดาวใช้ความฉลาดไหวพริบ ส่งข่าวจนอัคคีและวิชุดานำทีมมาช่วยเธอได้ และคนอื่นๆ และช่วยให้ข้อมูลเรื่องหมอชูเกียรติตัวจริง จนอัคคีและวิชุดาตามไปจับได้ถูกคน หมอชูเกียรติตายไป พร้อมกับความฝันที่จะพัฒนาสายพันธุ์มนุษย์ให้สวยฉลาดสมบูรณ์แบบผิดธรรมชาติ เมื่อเรื่องร้ายจบไป พันตรีอัคคีจึงได้รู้ว่า วิชุดาว่าที่ภรรยาคนใหม่ของเขา เป็นร้อยตำรวจโทหญิงนักแม่นปืน ที่ถูกส่งเข้ามาร่วมงานกับเขาโดยเฉพาะ ส่วนวิชุดาก็ได้รู้ข้อมูลตาปีศาจจากอัคคี ที่เหนือกว่าอะไรทั้งหมดคือ ทั้งสองรักกัน และจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันอย่างมีความสุข รายชื่อนักแสดงนำ คุณกฤตฤทธิ์ บุตรพรมรับบทพันตรีอัคคี คุณปภาดา กลิ่นสุมาลย์รับบทวิชชุดา คุณชวัลกร วรรธนพิสิฐกุลรับบทพรทิพา คุณสิริลภัส กองตระการรับบทริกกี้ คุณกัญญารัตน์ พงศ์กัมปนาทรับบทแนนซี่ คุณรัตติกร ขุนโสมรับบทซาร่า